สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอิงอีกแล้วนะคะ กับ Channel Earng All Around แน่นอนว่า Channel Earng All Around เนี่ยมีเมคอัพไปแล้ว มีแฟชั่นไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาอยู่ในช่วงไลฟ์สไตล์กันนะคะ ก็คือการรักษาสิวนั่นเอง เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เคยมีปัญหาการเป็นสิวมานะคะ ไม่น้อยกันเลยทีเดียว แต่ว่าเอิงเนี่ยเป็นสิวมาตั้งแต่ช่วงม.ต้นนะคะ ประมาณ 13 14 จนถึงวัยทำงานนี่เลยนะคะ เพิ่งรักษาสิวได้แบบนี้นะคะ คือบางคนที่เคยดูคลิปแรกเนี่ยที่เอิงทำ how to แต่งหน้าก็อาจจะคิดว่า นี่คือหน้าใสแล้วหรออะไรเงี้ย แต่ว่าเอิงเนี่ยไม่เคยมีผิวหน้าเรียบๆนะคะ แบบที่ถ้าแต่งหน้าแล้วเนี่ยจะดูไม่ออกว่าเอ้ยเรามีรอยสิวหรือว่าเป็นคนที่มีสิวหนักมากคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปก่อนรักษาสิวจริงจังนะคะ คือเอิงเนี่ยเริ่มแรกเลยจะชอบเป็นสิวผดนะคะ บริเวณหน้าผากตรงนี้ คือมันเป็นสิวอุดตันเล็กๆที่ทำให้ผิวหน้าเราไม่เรียบอะค่ะ แล้วมันก็ขึ้นมาพร้อมกันแบบเป็นจุดๆๆๆๆๆๆๆเยอะมากๆ จนแบบหูจับหน้าตัวเองล้างหน้าไปเนี่ยไม่มีส่วนที่เราพูดได้เลยว่าตรงนี้ไม่มีสิวอะค่ะ พอเริ่มเป็นสิวครั้งแรกนะคะ เอิงก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ ที่ใครๆเนี่ยบอกว่าดีบอกว่ารักษาสิวได้นะคะ ของในเซเว่นหรือผงวิเศษหรือสูตรมาร์กหน้าสมุนไพรไทยนะคะทำทุกอย่างแต่ว่าไม่หายค่ะ มีแค่อันที่ใช้แล้วเป็นหนักขึ้นกับอันที่ใช้แล้วคงที่นะคะ ก็คือไม่แพ้แต่ว่าไม่หายค่ะ แล้วเอิงเนี่ยก็เลยค่อยๆรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เอิงยังเด็กเนี่ยก็ไม่ได้มีการไปหาหมออะไรมากนะคะ หลังจากที่เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ เราก็เริ่มรักสวยรักงามมากขึ้นนะคะ มีเวลามากขึ้น เราก็ไปหาหมอผิวหนังค่ะ ที่สถาบันโรคผิวหนังนะคะ แถวอนุสาวรีย์ชัย รอคิวนานมาก ใครที่เคยไปเนี่ยจะทราบเลยต้องไปตั้งแต่เช้านะคะ ตีห้า 6 โมง 7 โมง แล้วคุณหมอก็จะเริ่มออกตรวจตั้งแต่ 9 โมง ก็คือต้องเผื่อเวลาครึ่งเช้านั้นไปเลยให้กับการเจอหมอนะคะ แล้วคุณหมอก็จ่ายยามาเป็นเบนแซกกับเรตินเอนะคะ ที่จำได้ ก็เป็นวิธีการใช้ทั่วไปนะคะ ก็คือเรตินเอใช้ก่อนนอน แล้วก็เบนแซกเนี่ยให้ใช้ เช้าเย็นหรือว่าเย็นอย่างเดียวนะคะ ทิ้งไว้ 3-5 นาทีเพื่อเป็นการเปิดหัวสิวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เรติน A แล้วก็ทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยนะคะ ที่คุณหมอแนะนำมาจำไม่ค่อยได้แล้ว พอเริ่มใช้ยาคุณหมอเนี่ย ใช้ Benzac กับเรติน A ก็ ดีขึ้นนะคะก็ เราก็เริ่มรู้ว่า ยาพวกนี้มีส่วนช่วยในการ รักษา สิวยังไงนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เราอาจจะยังใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ หรือว่าไม่ได้ไปหาหมอต่อเนื่อง ก็เลยหน้าลอกค่ะ เพราะว่าเอิงเนี่ยทิ้ง Benzac หรือว่าเรติน A ไว้นานเกินไปนะคะ แล้วหน้าก็ลอกออกมาเป็นแผ่นๆๆๆแบบเป็นเกล็ดๆเลย แต่ว่าหน้าก็ดีขึ้นจริงนะคะ ตอนนั้น ดีที่สุดเลยจากการแบบไม่ไปหาหมอ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คือ หาอะไรไม่รู้มาใช้กับหน้าเราเอง แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ว่า พอเริ่มจะดีขึ้นเนี่ย ตอนนั้นเอิงก็ไปอยู่ที่นครปฐมนะคะ แล้วก็รักษาสิวไม่หายอีกเลย แม้ว่าเราจะใช้ Benzac หรือเรติน A หรือว่าพยายาม เปลี่ยนสกินแคร์ เปลี่ยน เครื่องสำอางนะคะ เปลี่ยนอะไรก็ตาม ไม่ก็คือไม่ดีขึ้นเลย แต่ช่วงที่ถ้าเอิงกลับมาจากนครปฐมเนี่ย แล้วมาอยู่บ้าน น่าจะดีขึ้น แม้ว่าเราจะไม่ได้เปลี่ยนสกินแคร์อะไรเลยนะคะ ก็คือโอเคเราแพ้น้ำ ดังนั้นเนี่ย ข้อแรกเลยนะคะ ของคนที่เป็นสิวหนักๆ แล้วกำลังรักษาสิวเนี่ย คืออยากให้หลีกเลี่ยง ตัวที่เราคิดว่าเป็น ตัวการนะคะ ที่ทำให้หน้าของเราเป็นสิวมากขึ้น เราต้องสังเกตตัวเองนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยอยากส่องกระจกเนาะเวลาที่เราเป็นสิว ว่า เอ้ยถ้าเราแต่งหน้า กับไม่แต่งหน้า อันไหนสิวจะขึ้นเยอะกว่ากัน หรือว่าถ้าเรา อยู่ที่ต่างจังหวัด สิวจะขึ้นแล้วกลับมาบ้านสิวไม่ขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็มีหลายปัจจัย อย่างเช่นเอิงเนี่ยคือแพ้ความร้อนนะคะ แต่สมัยก่อนถ้าตัดหน้าม้า มันก็จะร้อนนะคะ แล้วก็ อับ ก็ยิ่งเป็นเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็ ช่วงที่รักษาสิวเนี่ยก็อยากให้ทุกคนงดการแต่งหน้าไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะการใช้รองพื้นหรือเบสและพรามเมอร์ใดๆนะคะ ที่จะอุดตันรูขุมขนหรือว่ารบกวนเจ้าสิวที่อยู่บนหน้าของเรานะคะ เรียกได้ว่า reset ทุกอย่าง เป็นศูนย์ไปเลยค่ะ นอกจากงดการแต่งหน้าแล้วนะคะ เอิงก็จะมา บอก สกินแคร์ต่างๆนะคะ ที่เอิงใช้ในการรักษาสิวกันค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ แน่นอนว่า ถึงแม้ว่าเอิงจะไม่แนะนำให้ทุกคนแต่งหน้านะคะ ในช่วงที่เป็นสิวอยู่ แต่ว่าบางทีเราก็เลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าต้องไปถ่ายรูปไปสมัครงานอะไรต่างๆ ไปเจอคู่เดทนะคะ เราก็ไม่กล้าเอาหน้าสดไปให้ทุกคนดูเนาะ ดังนั้นหลังจากที่แต่งหน้าแล้วก็อยากให้ทุกคนล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ในส่วนของ การล้างเครื่องสำอางนะคะ เอิงจะใช้ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะทุกคนไม่ได้ใช้พร้อมกันทีเดียว 3 อย่างนะคะ แต่ว่าเอิงเนี่ยจะดูว่าวันนั้นเราแต่งหน้าเยอะแค่ไหน วันไหนนะคะที่เอิงแต่งหน้าเบาๆเนี่ย เอิงก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ Bioderma ค่ะ H2O Micellar Water ซึ่งเอิงใช้มาหลายขวดมากแล้วนะคะ ตลอดช่วงระยะเวลาการเป็นนักศึกษามาคือเริ่มใช้ตัวนี้นะคะ มาตลอดเลย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยช่วยเติมน้ำให้กับผิวนะคะ เช็ดแล้วหลังเช็ดแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งตึง แล้วก็ รู้สึกสะอาดค่ะ ก็เลยใช้เขามาตลอดนะคะ สำหรับใครที่แต่งหน้า เบามากๆ หรือว่าลงแค่กันแดดเนี่ย ก็ แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ วิธีการใช้นะคะ เอิงก็จะเทเขาลงบนสำลีนะคะ ให้เต็มแผ่นแล้วก็ เลื่อนลงนะคะ ตามรูขุมขนค่ะ ส่วนหน้าผากก็จะเช็ดออกอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวา เช็ดให้แน่ใจนะคะ จนกว่าสำลีจะขาวค่ะทุกคน แต่ถ้าวันไหนนะคะ ที่เอิงแต่งหน้าจัดเต็มเนี่ย แบบวันนี้เลยนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ ลงรองพื้น ลงแป้ง เอิงก็จะใช้เป็น 2 ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Clinique นะคะ Take the Day Off Cleansing Balm ค่ะ ซึ่งเขาก็จะเป็นเนื้อ balm อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้มือที่ล้างแล้วนะคะ ของเราควักจนตัวเนื้อครีมออกมานะคะ แล้วก็ ปาดลงไปบนหน้าเราเลยนะคะ อาจจะสัก 4 จุดตรงนี้ แล้วก็นวดวนนะคะ ให้ทั่วใบหน้าโดยการเว้นดวงตานะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำได้เลย แล้วค่อยตามด้วยโฟมล้างหน้านะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ ตัวนี้ค่ะ เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งของเอิงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือ Three Cleansing Balancing Oil ค่ะ ซึ่งเอิงเนี่ยใช้เขาก่อนที่จะมาเจอเจ้าตัวบาล์มนะคะ แต่ก็รักทั้งคู่เท่ากันเลยอะเลือกไม่ถูกอาจจะแตกต่างกันที่ราคานิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าตัว Cleansing Balm ของ Clinique เนี่ยเอิงได้มาจาก King Power นะคะ ก็จะถูกกว่า เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เอิงรู้สึกว่าตรีนะคะทำสูตรนี้ออกมาได้ดีกว่าสูตรเก่านะคะสำหรับคนหน้ามันแบบเอิงคิดว่าเขาให้ผิวสัมผัสที่ดีกว่าแล้วเขาก็เหมือนเคลมว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายมากกว่านะคะ หลังจากที่เราลบเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะคะในขณะที่หน้าเรายังเปียกๆหมาดๆอยู่เนี่ยเราก็จะใช้ โฟมล้างหน้านั่นเองค่ะ เขาชื่อว่าฮันยูนะคะเป็นแบรนด์จากเกาหลีค่ะ อาจจะไม่ดังเท่าซันวาซูหรือลาเนจอะไรอย่างนี้นะคะแต่เขาก็เป็นเครือเดียวกันนะคะของ แบรนด์เหล่านั้นแหละ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเป็นลายของการรักษาสิวนะคะชื่อว่า Pure Artemisia ค่ะซึ่งเป็น พืชนะคะคล้ายๆต้นหญ้าที่เกิดบนเกาะ อะไรสักอย่าง เนี่ยแหละค่ะที่มีคุณสมบัติในการรักษาสิวนะคะแล้วเอิงอ่ะ บังเอิญนะคะเข้าไป ใน Facebook ของกลุ่มคนรักเครื่องสำอางแล้วก็เห็นเขาคุยกันว่าคนเป็นสิวเนี่ยต้องลองเลยใช้ดีมากๆเอิงก็เลยไปจัดนะคะโฟมล้างหน้ามาก่อนเลยตัวแรกแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้เนี่ย ทำให้สิวอุดตันของเอิงนะคะแห้งลงจนเป็นหัวสิวนะคะแล้วก็สามารถสะกิดออกไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้แรงในการกดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โฟมล้างหน้ายี่ห้ออื่นๆทำไม่ได้นะคะเอิงก็เลยใช้เขาโดยที่ไม่เปลี่ยน เลยมาหลายปีมากๆแล้วเหมือนกันค่ะจนตอนนี้พี่ของเอิงนะคะก็ไปถอยมาใช้เหมือนกันค่ะช่วงที่เอิง เป็นสิวทั้งหน้าเนี่ย เอิงก็จะไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์อะไรนะคะแต่ว่าจะเน้นไปที่การทายามากกว่าค่ะเพราะเอิงเนี่ยเป็นสิวแบบ ติดกันเป็นร้อยๆเม็ดอะทุกคนเหมือนทุกรูขุมขนของเราได้เบ่งบานออกมาราวกับดอกเห็ดดังนั้นการที่จะ ทาแต้มสิวแค่บางจุดแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ที่อื่นๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะทุกคนเอิงก็เลยตัดสินใจที่จะ ทายาอย่างเดียวนะคะบนผิวหน้าของเอิงซึ่งก็คือ ทาราม ตัวนี้นะคะก็คือ Provamed นะคะ Acne Retinol A Gel ค่ะ หลังจากที่เอิงเคยลองใช้เรติน A มาแล้วนะคะแบบนี้นะคะซึ่งเป็นเนื้อครีมที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 0.025 นะคะจนถึง 0.05% เนี่ย เอิงรู้สึกว่าเขามีข้อจำกัดในการใช้เยอะเกินไปค่ะคือตัวเรติน A เนี่ย จะต้องทาทิ้งไว้แล้วก็ห้ามโดนแสงนะจากที่ต้องทาแล้วปิดไฟนอนนะคะแต่ว่าเอิงเนี่ยชอบเล่นโทรศัพท์ต่อแล้วก็บางทีก็บำรุงผิวหน้าไม่ชุ่มชื้นมากพอนะคะก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเอฟเฟกต์กับผิวหน้าเยอะเกินไปแล้วก็เหมือนใช้ยากนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ค่ะทุกคน หลอดนี้ก็คือน่าจะหมดอายุไปแล้ว ทั้งที่หลอดแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Provamed U ตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสูตรสำหรับผิวอุดตันนะคะ รอบกรอบหน้าแบบนี้ จะใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ เอิงก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้นะคะ มากกว่าตัวที่เป็นแบบครีมแบบนี้ค่ะ ช่วงที่เอิงพักหน้าอยู่บ้านเนี่ย เอิงก็เลยใช้เจ้าตัว Provamed ตัวนี้นะคะ ทั้งเช้าและเย็นเลยหลังการล้างหน้าค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เอิงรู้สึกแสบนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าหน้าแห้งลอกออกมาเป็นขุยแล้วเนี่ย เอิงก็จะลงมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะคือ Hanyu Pure Artemisia นะคะ ตัวเดียวกับลายโฟมล้างหน้าเลย ซึ่งเอิงเนี่ยติดใจโฟมล้างหน้ามากนะคะ ก็เลยมา search หาว่า เอ๊ะ เขาเนี่ยมีอะไรในลายนี้อีกบ้าง ก็เลยมาเจอตัว Calming Balancing Fluid นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับ Emulsion นะคะ แบบนี้เลยเป็นแบบน้ำๆซึ่งค่อนข้างบางเบานะคะ คนที่มีผิวมันแล้วก็อุดตันง่ายอย่างเอิงเนี่ย อาจจะกลัวนะคะ การที่จะเพิ่มมอยเจอไรเซอร์หรือเพิ่มน้ำให้กับผิว เพราะว่าเราหน้ามันแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มีผิวหน้ามันก็ต้องการการบำรุงเช่นเดียวกับคนผิวแห้งนะคะ เพื่อที่จะรักษาสมดุลของความเป็นกรดเบสบนใบหน้าของเราค่ะ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวด้วยนะคะทุกคน ถ้าผิวหน้าของเราอ่อนแอเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราเป็นสิวง่ายขึ้นไปอีกนะคะ เอิงก็เลยจะใช้เจ้าตัว Calming Fluid ตัวนี้อะค่ะ ในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ ในช่วงที่เอิงเว้นจากการทาเรตินอล A ค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเป็น Emulsion นะคะ เขาก็จะไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นที่เพียงพอนะคะสำหรับบางวัน เอิงก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Estee Lauder นะคะ Advanced Night Repair ค่ะ ใช้เช้าหรือเย็นก็ได้นะคะทุกคนในตอนที่เอิงรู้สึกว่าตัว Calming Fluid เนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ไม่มากพอนะคะ ก็จะใช้เขาคู่กันไปเลย เพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวของเอิงนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือว่าช่วงไหนที่ผิวหน้าของเอิงเนี่ยแห้งมากๆนะคะ ที่2ตัวนั้นเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย เอิงก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือ Hanyu อีกแล้วนะคะ Pure Artemisia Watery Calming Cream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเปิดโลกของเอิงเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวมันมากใช่ไหมคะ เราก็ไม่กล้าที่จะใช้ครีมมาก่อนเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นครีมที่เอิงมั่นใจนะคะ ว่าเขาจะไม่อุดตันผิวของเอิง แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเท่ากับครีมยี่ห้ออื่นด้วยค่ะ พูดถึงสกินแคร์เนี่ยก็ขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าคนที่ทาครีมกันแดดเนี่ย จะหน้าเด็กนะคะแล้วก็ไร้ฝ้ามากกว่าคนที่ไม่ทาครีมกันแดดนะคะทุกคนดังนั้นถ้าออกไปจากบ้านเนี่ย เอิงก็จะต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะแต่ว่าครีมกันแดดที่ไม่อุดตันผิวเนี่ยหายากมากๆเลยค่ะซึ่งตัวที่เอิงมั่นใจนะคะก็คือ Eucerin ค่ะ สองตัวนี้นะคะก็คือครีมกันแดดที่เอิงจะซื้อซ้ำนะคะแล้วก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนไปยี่ห้อไหนนะคะเพราะ ก็เหมือนหลายๆตัวที่ไม่มีใครมาแทนที่เขาได้นะคะ แต่ว่า2ตัวนี้จะแตกต่างกันนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสำหรับ Sensitive Skin ทั้งคู่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรคุมมันนะคะเวลาหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแต่ว่าบางทีก็จะทำให้หน้าเราแห้งลงนิดนึงค่ะเอิงก็เลย จะแนะนำตัวนี้นะคะเป็นเหมือน Sun Fluid ค่ะที่จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่านะคะ สำหรับบางคนที่เหมือนทายาสิวแล้วหน้าแห้งอะค่ะ แต่ก็ใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ นอกจากการใช้สกินแคร์แล้วก็ยารักษาสิวทั้งหมดที่พูดมาแล้วค่ะเอิงเนี่ยก็ยัง กดสิวด้วยค่ะแต่ว่า เอิง ไม่ได้เก่งในการกดสิวอะไรมากนะคะก็คือจะเน้น แค่ ซึ่งจริงๆมันก็เยอะแหละแค่ตัวที่เราคิดว่าแค่เราแบบสะกิดเขาหรือว่าบีบเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะออกมาแล้วคือมันต้องเป็นหัวแข็งแล้วนะทุกคนครึ่งของเอิงเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นหัวดำไปแล้วด้วยก็คือหัวสิวที่ผ่านการ โดนอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกลายเป็นสีดำเราก็จะรู้ว่าอุ๊ย เขาเป็นไตอยู่ใต้ผิวหนังอะที่ บางทีโฟมล้างหน้าก็ผลัดออกมาไม่ไหวนะคะเราก็ต้องกดออกมา แต่ว่าบางจุดเนี่ยก็เหมือนเป็นจุดที่เกิดการอุดตันซ้ำๆนะคะแบบ ผ่านการเวลามานานแสนนานแล้วเขาก็อาจจะมี การเกาะกลุ่มรวมกันนะคะแบบไม่ยอมไปไหนทำให้ต้องใช้เวลาในการรักษานานมากๆเลยค่ะดังนั้น คนที่กดสิวด้วยตัวเองเนี่ยก็ อยากให้ระมัดระวังนะคะถ้าไม่ไหวก็ไปให้ที่ร้านกดก็น่าจะดีเพราะว่า เอิงเคยฟังคุณหมอโอ๊กมาเนี่ยเขาบอกว่าการรักษาสิวยังไม่ยากเท่าการรักษารอยนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เอิงยังเหลือรอยบนใบหน้าอยู่บ้างนะคะทุกคนก็คิดว่า ถ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยก็อาจจะไป เลเซอร์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเอิงก็อยากจะให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆที่กำลังเป็นสิวแล้วก็รักษาสิวอยู่นะคะทุกคน เข้าใจว่าการที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ยก็จะทำให้เราได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับสิวบนใบหน้าของเรามากมายทำให้เราเสียความมั่นใจในตัวเองไปนะคะแต่ว่า สักวัน มันต้องหายค่ะทุกคนมันรักษาได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย แล้วเราก็ยังเป็นเรานะคะ อย่าให้การเป็นสิวเนี่ยมาทำให้เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะทุกคน Life goes on ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับมหากาพย์การรักษาสิวตลอด 10 ปีที่ผ่านมาของเอิงค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคอมเมนต์หรืออยากจะแบ่งปันอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าจะใน Facebook Fanpage Earng All Around ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอิงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย